สวัสดีครับค่ำคืนนี้ CRYPTO พารวยพามาทำความรู้จักกับเหรียญนี้ดีกว่า CPRO นะฮะ CPRO หรือว่า Cloud Protocol นะครับ ว่ามันคืออะไร พอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับสงสัยว่า เอ๊ะไอ้ CPRO หรือว่า Cloud Protocol ที่มีขายใน Hotbit เนี่ยเป็นยังไงดีไหมนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลนะฮะมาเล่าสู่กันฟังว่าเหรียญนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวจาก CRYPTO พารวยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะลองไปดูกัน ก่อนอื่นผมเข้าไปดูใน Hotbit ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ตอนนี้ราคาร่วงลงกระหน่ำเลยลง 50%เลยทีเดียวนะครับสำหรับ CPRO นะอันนี้อยู่ใน Hotbit นะ เดี๋ยวลองไปดูที่อื่นบ้างว่าข้อมูลในเว็บไซต์อื่นเนี่ยข้อมูลของเหรียญนี้ CPRO เนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมพาไปดูที่ Coin Market Cap บ้างนะครับ CPRO นะ Cloud Protocol นะครับ ตอนนี้ราคาก็ร่วงลงไป 53.88%แล้วนะครับ ราคาสูงสุดที่ผ่านมาก็ประมาณจุดมี 05 ตัวเนาะ แล้วก็มี 8884 นะฮะ ต่ำสุดก็ 0 5 ตัวแล้วก็ 4275 นะครับ นี่ดูครับดูนะฮะช่วง 1 วันที่ผ่านมานี่ร่วงลงกระหน่ำเลยทีเดียวนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอาเวลาผมดูนะฮะผมก็จะดูก่อนว่า เอ๊ะเวลาจะตัดสินใจซื้อเหรียญอะไรเนี่ยผมก็จะดูก่อนว่า เอ๊ะมันมี list บนกระดานไหนบ้างนะครับ ถ้าหากว่ามัน list บนหลาย ๆ กระดานนี้ อันนี้ก็น่าเชื่อถือนะฮะคราวนี้ผมมาดูที่ Coin Market Cap นะฮะ ก็เข้าไปดูว่าเหรียญนี้ list บนกระดานอะไรบ้างนะฮะ ก็มี LA Token นะฮะ Coin Tiger แล้วเมื่อกี้ที่น้องก็ถามมามันมีอยู่ใน Hotbit ด้วยนะครับ อ่ะคราวนี้สังเกตไหมครับว่า กระดานเนี่ยมันมีน้อยมาก อันนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยแล้วนะครับ ผมก็เลยไปค้นหาดูต่อนะฮะ ดูใน Twitter นะฮะของ Cloud Protocol โดยตรงเลยว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวลองไปดู Twitter ของเขาดูนะครับผมไล่ย้อนไปดู Twitter ของเขาเมื่อ 4 วันที่แล้วนะฮะ Cloud Protocol ก็ออกมาประกาศว่า our website is under construction นะแปลว่าตอนนี้เว็บไซต์แสดงว่าเว็บไซต์เขามีปัญหา บอกว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับ We will be before you with innovations, no need to panic ก็บอกว่าเขาจะทำอะไรให้มันเกิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเนาะนะไม่ต้องจำเป็นที่ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลนะถัดมานะครับผมไปดูต่อนะฮะเอ้า เมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับนะมันบอกว่า trade was closed in LA token as a result of the action immorally making people panic sell and making people damage my existing deposit. I will let you know about the development soon. We will be back of our first day launch price. Everything will be fair. นี่ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะก็ลองอ่านดูนะปรากฏว่าที่มัน list บนกระดานLA token เนี่ย มัน close ไปแล้วมันปิดไปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันมีอะไรเรื่องของ immoral เรื่องของไอ้ไม่ถูกต้องทางศีลธรรมจริยธรรมประมาณนั้นน่ะทำให้คนเนี่ยนะฮะเกิดความกังวลนะฮะขายด้วย ขายออกเทขายออกนะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาเร็วๆนี้นะฮะแล้วเขาก็บอกว่านะฮะจะกลับไปที่เหมือนวันแรกนะครับที่เขาเริ่มปล่อยเหรียญตัวนี้ออกมานะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นไงยุติธรรมนะจริงหรือเปล่า อันนี้น่าสงสัยมากเลยอะและที่สำคัญคือมันมีภาษาตุรกีด้วยผมไม่ค่อยเชื่อมั่นในประเทศนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามีอะไรที่แปลกๆประหลาดหลายเรื่องนะครับอ้าวล่าสุดนะฮะชั่วโมงที่ผ่านมา 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะของคืนนี้นะครับเขาก็ทวีตออกมาว่า "Please fill out the form before and send us your closed CPRO coins with proof and we will send you new CPRO coins back. The link is below." เป็นอะไรเนี่ย เอ้าเขาบอกให้คนที่ซื้อเหรียญนี้นะฮะกรอกข้อมูลนะฮะนะไอตัวเกี่ยวกับเหรียญ CPRO ของตัวเองอ่ะที่มันถูกปิดไปแล้วเนี่ยพร้อมกับเป็นไง proof ยืนยันตัวตนนะฮะและทาง Cloud Protocol เนี่ยก็จะส่ง new เหรียญ CPRO ใหม่ กลับมาให้นะฮะแล้วก็บอกลิงก์ไว้ด้วยนะฮะให้คลิกไปที่ลิงก์เอออันนี้ยิ่งน่ากลัวเลยนะ <laughs> scam หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเอาระวังนะครับ ผมว่าระวังไว้ดีกว่าสำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อมูลที่น้องที่ถามมานะฮะจะใช้ไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อ จะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง CRYPTO พารวยด้วยครับ จะได้มีแรงทำคลิปดีๆ มาฝากกันนะฮะหรือว่าใครมีข้อมูลดีๆนะเกี่ยวกับเหรียญตัวนี้ก็คอมเมนต์มาให้ข้อมูลกับน้องๆด้วยนะครับ คืนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ